โอ้โหพี่น้องดู ปลานิลตัวใหญ่นะ ตายนอนหงายท้องอยู่ นี่แหละคือเหยื่อของเจ้าตัวเฮ่ละนะ ฮะฝั่งโน้นเป็นไงฮะ เจ้าแพนด้า เห่าตัวที่อยู่ข้างบนนะ อ่ะเดี๋ยวดูแพนด้าแพนด้านะมันเจ็บขานะน่ะ แต่มันใจสู้จริงๆ มาดูตัวที่มันไล่มาอีกตัวหนึ่ง นี่ฮะ โน่นโน่นโน่น แวบแวบขาวขาวแวบแวบนู่น นะ อันนั้นคือ ได้ปลานะ ปลาตัวที่น้าเล็กถ่ายเมื่อกี้นะฮะนะ โน่นปลานิลตัวใหญ่ คาบไปละ พวกนี้มันจะไปหาที่กินบนบกนะ เพราะว่ามันต้องใช้ อ่า อะไรที่จะต้านนะที่จะดัน นะ นะ เพื่อที่จะกลืนให้ได้มันมันไม่มีแรงกลืนมันต้องใช้อะไรต้านดันไว้ นะไปละหามุมไปเรื่อยละ นะไปดู จะขึ้นตรงไหนดี ดูทำเลมันตรงไหน มองแล้วตรงนั้นน่าจะ โอเคน่าจะเหมาะ นะ เห็นไหมขาบไป ปลาตัวใหญ่นะ อาจจะ ฉีกน่าจะพอฉีกได้นะ นี่ฮะ ดู กำลังดูความปลอดภัยสำสำรวจดูความปลอดภัยรอบตัว นะ ก็เออนั่นแหละ ก็ต้องระแวดระวังด้วยว่าจะมี ตัวไหนมาฉกหรือเปล่า เนี่ยอย่างนั้น อืม มันต้องเนี่ยต้องหาอะไรที่จะดันฮะนะ เพื่อที่จะ กลืนให้ได้ นะ เบี่ยงไปเบี่ยงมาหาที่ดันนะ จะได้กลืน แต่ปลาตัวใหญ่มันคงกลืนยากอ่ะ นั่นนะ กลืนยากจริง เอาดันดันเข้าไป อืมนั่นฮะดันขอนดันเสาอะนะ หรือไม่จะขอดเกล็ดก่อนมั้งนะ <laughs> ดู กินไม่ง่ายฮะปลาพวกตัวแบนๆเนี่ยกินยาก เพราะมันใหญ่มาก ดูฮะ พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาโอ้โห เมื่อไรจะได้กินนะ ลำบากมาก อืมเห็นไหมฮะ เฮ้ยเฮ้ยจะกลืนได้แล้วจะกลืนได้แล้ว ฮึบ เอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย นิดนึงนะ อืมเนี่ย นั่นแหละ โอ้โห ขยอกขยอกขยอกเข้าไป เอา เอาหน่อย ลุ้นนะลุ้นนะ <laughs> นี่แหละก็คือประโยชน์ของไอ้ ตัวเฮ่ว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย มัน จะคอยเก็บซากนะพวกปลาที่เน่านะไปงั้นถ้าปล่อยให้ปลาเน่าเยอะก็จะทำให้ น้ำเนี่ย เสียนะ หรือว่า ปลาตัวอื่นมากินปลาที่มีเชื้อโรคก็ทำให้มีโอกาสจะติดเชื้อกันต่อกันไปได้ นี่แหละตัวช่วยที่ดีละ อืม เนี่ย เราต้องมองโลกในแง่ดีฮะ ก็คือเป็นเทศบาลคอยดูแลสิ่งแวดล้อมนะแถวนี้ อ่ะคืนไปได้ละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ